ภาคแยกที่ดันสนุกกว่าภาคหลักซะอีกครับ ที่เบสจะพูดถึงวันนี้ก็คือเรื่อง Mandalorian ครับหรือ The Mandalorian นั่นแหละ ทุกคนเป็นไหมใน Star Wars ภาคหลังๆอ่ะที่เป็นภาพยนตร์นะรู้สึกแบบไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะด้วยส่วนตัวนะเบสเป็นคนที่เป็นแฟน Star Wars นะแฟนที่แบบชอบมากภาค 1-6 คือแบบคือดีคือรสมากแต่ภาค 7 8 9 อ่ะไม่รู้เป็นเหมือนกันไหมรู้สึกว่าแบบมันไม่อินเลย คือถามว่าหนุกไหมก็พอได้นะแต่ไม่ได้แบบไม่อินเหมือนคนอื่นๆไง แต่ทีเนี้ยมันมีจังหวะหนึ่งเว้ยที่มีคนเขาแบบแนะนำเรื่อง Star Wars The Mandalorian ซึ่งเป็นภาคแยกไอเราก็งง Mandalorian Mandalorian ไหนวะ ซึ่งเบสเคยได้ยินเขาไอชนเผ่า Mandalorian มาก่อนแล้วในภาพยนตร์ Star Wars ภาคหลักแต่มันไม่ลง detail ไงทีเนี้ยไอเราก็ลองไปดู The Mandalorian ปรากฏว่าเฮ้ย แม่งชอบเว้ย ไอภาค 7 8 9มึงหลบไปเลย ดูภาคนี้แบบโอ้โหสุดมากมันเป็นนิยามของคำว่าซามูไรพ่อลูกอ่อนเวอร์ชั่นแบบอวกาศเวอร์ชั่นจักรวาลนะครับ แล้วพอดูเรื่องนี้จบอะเบสก็ไปดู Star Wars Clone Wars ที่เป็นแอนิเมชันต่อแล้วแบบโอ้โหแม่ง ติดลมแล้วเว้ยแล้วก็ตอนนั้นก็ดูจริงดูไม่จบนะดูไปประมาณ 4-5 ซีซั่นต่อเนื่องเลยนะเพราะไอ้เรื่อง The Mandalorian เนี่ยมันมันมาก มันเป็นเรื่องที่นำเสนอแบบ ยังไงอะ ปกติอะถ้าเราพูดถึง Star Wars เนี่ยมันต้องมีเจไดมันต้องมีซิธอย่างนี้ใช่ไหม แต่เรื่อง Mandalorian เนี่ยมันกลับต่างไปเว้ย มันไม่มีเจไดไม่มีซิธโอเคอาจจะแค่รับเชิญก็โผล่มานิดหน่อยโอเคไหม แต่หลักๆไม่มีเลยเว้ย แล้วมันใช้ตัวละครที่เป็นMandalorian ชาว Mandalorian ที่ชื่อว่าแมนโดหรือดินจารินน่ะ ในการดำเนินเรื่องซึ่งเขาเป็นนักล่าค่าหัวเว้ยพล็อตเรื่องแบบนักล่าค่าหัวเฮ้ยมันจะหนุกเหรอวะแต่ดูไปแม่งหนุกเว้ย คือตัวของดินจารินเนี่ยได้เจอกับน้องโกกู แล้วก็ได้ออกเดินทางร่วมกันแล้วเกิดความผูกพันกันจนกลายเป็นพ่อลูก อันนี้คือในเรื่องใน3ภาค แล้วคือภาค1กับ2เนี่ยมันเป็นแบบผจญภัยแบบอวกาศแบบเหมือนคาวบอยอวกาศอะคือแบบชอบมาก เหมือนเราได้ท่องโลกได้ท่องจักรวาลพร้อมกันหลากตัวละครเนี่ยแล้วพอในภาค3เนี่ยพอแบบปูพื้นเน้นการเมืองแล้วก็ เน้นเกี่ยวกับพวกชนเผ่าแมนดาโลเรียนมากขึ้นเนี่ย มันทำให้อินเข้าไปอีกขั้นแบบโอ้โหคือเราไปดู Star Wars Clone Wars มาไง ว่าโอ้โหชนเผ่าแมนดาโลเรียนมันยิ่งใหญ่มากเลยนะเว้ยแล้วพอดูภาค3ต่อโอ้โห แมนดาโลเรียนจะพังงาดแล้วแบบ this is the way คือแบบโอ้โหพีคมากก็เลยคิดว่า จริงๆแล้วไอ้เรื่อง Mandalorian เนี่ย มันเป็นหนึ่งในซีรีส์ของ Star Wars ที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะในยุคนี้ สนุกกว่าภาคหลักอันนี้ยอมรับเลยครับ คือ ในตอนนี้นะ นอกจาก Star Wars ภาค 1-6 นะเบสชอบไอซีรีส์ The Mandalorian Star Wars Clone Wars แล้วก็พวกภาค Rebel อย่างเงี้ย ชอบมากนะครับอ๋อถ้าเป็นเกมก็เป็น Star Wars Jedi Fallen Order ที่เมื่อวานลด 90% นะครับ พีคมาก เป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนลองดูนะครับ มี 3 ภาคแล้ว และภาค 4 คิดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้ ถ้าใครสนใจก็ไปดูทาง Disney Plus Hotstar นะ ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกมีภาคไทยด้วยมั้ง ก็ต้องรอไปหาลองไปหาดูนะครับ เรื่องโดยส่วนตัวนะครับ ให้ 10/10 ไม่ว่าจะเป็นงานภาพ หรือว่าในเรื่องเลยนะครับ ใครดูเรื่องนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง มาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Otabest ด้วยครับ ขอบคุณครับ